เดี๋ยวเมื่อกี้เรา ดูเรื่องเข้าแบบเสาแล้วก็ถอดแบบเสานะฮะ ครับโอเคครับ <coughs> อันนี้เข้าแบบเสาไปแล้วเทไปแล้วนะฮะเราก็ วิธีการเทก็ เข้าแบบให้ดีนะฮะแล้วก็เทแล้วก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมนะฮะพวก YG ปูนเช็คระดับอะไรนะครับ <coughs> ให้พร้อมนะฮะแล้วก็สำคัญเรื่องตัว รัดแบบแล้วก็ค้ำยันแบบนะฮะ เช็คให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการ หล่อเทได้เลยครับ แล้วก็ GY ให้ดีสำคัญคือ GY นะฮะ GY นี่สำคัญคือ G ด้านบนนะฮะแล้วก็ส่วนด้านข้างเนี่ยใช้เหล็ก ตอนเทเนี่ยก็เหล็กค่อยๆกระทุ้งแล้วก็เหล็กดึงเหล็กดึงเหล็กขึ้นไปนะครับ ให้แบบเนี่ยมันเต็มแล้วก็อาจจะจี้ด้านข้างบ้างนิดหน่อยแต่การรัดแบบนี้ต้องรัดให้ดีนะฮะอันนี้เราถอดค้ำถอดรัดหมดแล้วนะครับเริ่มถอดเราจะเห็นว่าเสาเนี่ยโอเคนะครับ <coughs> เนี่ยครับ โอเคเรียบร้อยนะครับถอดเสาเรียบร้อยเดี๋ยว <coughs> ก็สู่การบ่มคอนกรีตเมื่อถอดเสร็จแล้วนี่ก็ ถ้าเป็นคานนี่อาจจะต้องมีค้ำยันไว้นะฮะถ้าเป็นเสานี่ก็ถอดหมดได้เลยแล้วก็ ใช้เทปพันแล้วก็ฉีดบ่มคอนกรีตถ้าจะฉีดน้ำต้องฉีดเช้ากลางวันเย็นนะฮะหรือต้องใช้น้ำยานะฮะฉีดอันนี้มี consult มาดูด้วยนะครับ <laughs> consult ใหญ่นะฮะโอเคอันนี้ก็ เรียบร้อยก็ถอดแล้วก็รอที่จะต้องขึ้นกับงาน โครงหลังคานะฮะแล้วก็เตรียมงานต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคนะครับเช็คงานโอเคมีนี่ ในช่างใหญ่นะฮะอาจารย์ในช่างใหญ่มาตรวจงานด้วยนะครับ คือมาขึ้นโครงหลังคานะครับ โอเคครับ